ฮะ ปกติมันติดแล้วเด้นะ
ติดแล้วตัวนึง
ติดแล้วแม่นบ่ บ่ขึ้นเลย ติดแล้วนะ มันบ่มาอีกดอก บ่ใหญ่อยู่เด้ แต่ว่าคันเฮาเอา 7 เซนมันอีได้ตัวใหญ่เลย แต่อันนี้มันอีใส่ส่ำนี้ล่ะ แต่มื้อหั้นมาก็หลุดดุ 7 เซนน่ะ หลุด หลุดคือกัน 7 เซนน่ะ
ตัวน้อยตำก็หลุด ตัวใหญ่ตำก็อยู่ ใส่
แต่ว่าส่ำนี้ก็ถือว่าได้อยู่ส่ำนี้ นี่นะครับผม เหยื่อของเฮาก็ใส่เป็นเหยื่อรำข้าวนะครับผม รำข้าว รำข้าว รำละเอียดนะครับผม ผสมน้ำให้มันชุ่มๆ จักหน่อยครับผม พอปั้นได้นี่แหละนี่ รำอย่างเดียวครับ ปั้นใส่ตะกร้อเลยครับผม ปั้นใส่ตะกร้อด่างเฮานี่แหละ เดือกลงไปเลย ตกใส่น้ำแตก นี่นะครับผม ง่ายๆ ครับ เหยื่อของเฮาก็รำผสมน้ำซื่อๆ ครับ บ่ต้องผสมอย่างอื่นเนาะ เอาเลย
หลุดแล้วบ่
บ่ ยมๆ ใส่เลยติล่ะเนาะ น่ะเนาะ พุ้นน่ะ
ตำตัวนึง ปลามัน พุ้นน่ะ เดินแล่นออกเบิดแล้ว
เออ ลากให้มันหญ้ามันนำรถ พุ้นน่ะ บ่ต่ำกว่าสาม
หนักมาก
<laughs> แล่นแล้วพุ้นน่ะ แล่นแล้วพุ้นน่ะ ปีออกข้างแล้วพุ้นน่ะ ติดหลายอ่ะ
ไปเถอะ
ปลาเข็งหรือเปล่าน่ะ สลิดเด้
ไปเถอะ
ติดเถอะ ติดใหม่มาตอนนี้ จากตัวสามนั่นว่าแล้ววะ <laughs> ปื๊ด ตัวใหญ่อยู่นี่ล่ะ <laughs> เขาเรียกว่าบ่ต่ำกว่าสามวะ <laughs> ดึงแล่นปานนั้นน่ะ โอ้ งาม ตัวแม่ใหญ่ตัวหนึ่ง ก็ใหญ่หมดแล้ววะ งามดีวะ โอ้ บ่เอาน้ำแข็งมาใส่ หึ บ่ใส่น้ำจ้ะ คือบ่ใส่ มันสิบ่นอกจ้ะ
เออ มันก็กินบ่โดนหรอกปลาสลิดนะ
ฮะ
ปลาสลิดมันกินบ่โดน
กินบ่โดนคืออิหยัง บ่คือบ่เอาน้ำใส่เนาะ
กินบ่โดน มันเงียบไปเลยครับ มันจะได้ปลา
โอ้ หาเว้า มื้อหั้นนั่งบักโดนกินเรื่อยๆ อยู่ จักเซนเกาะ
5 เซน
5 เซน
7 เซน
ก็ 5 เซนก็ติดอยู่เลยว่ะ
ติดอยู่
แต่มื้อหั้นเอามา 7 เซนมันก็อยากหลุด ต่ำตึงหลุด แต่คันได้ ได้แต่ใหญ่เด้ ได้แต่รุ่นนี้แหละ คันได้
6 เซน
แต่ว่าส่ำนี้ก็พอดี บ่หลอดตาดี ใหญ่หลายหลอดตา เข้ามาเรื่อยๆแหละเนาะ เฮาดึกแซ่ไว้ก็เข้ามาเรื่อยๆ แต่ต้องเบิ่งหมู่มันน่ะ มันขึ้นอยู่ไส ดึกใส่ ดึกใส่เป็นโดนน่ะ บ่โดน การที่เฮาอีซิดปลาสลิดแบบนี้เนาะ เฮาต้องเบิ่งเห็นไอ้หมู่มันเนาะ หรือว่าฝูงมันน่ะเนาะ แม่นบ่ ฝูงมันขึ้นกินพวกจอกพวกแหน จ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บนั่นน่ะ ดึกใส่กลางวงมันโลด ดึกใส่ปั๊บบ่โดน
จับรุ่นนี้
ฮะ
จับรุ่นนี้
ถ้าแม่นเฮาตีแซ่ไปคือจั่งปลาอันอื่น มันก็โอกาสที่มันสิเข้ามามันก็น้อยอยู่ดอกหวา เพราะว่าปลาพวกนี้มันปากน้อย แล้วคันเฮาซิดเบ็ดมันก็ต้องหาเบิ่งฝูงมันคือเก่าล่ะ ซิดเบ็ดแม่นบ่วะ หย่อนมั่วก็บ่ได้อีก แม่นบ่ ถ้าเฮาเอาเบ็ดมาซิด เฮาก็ต้องหย่อนใส่หม่องที่มันเป็นฝูง ที่มันเห็นเป็นขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มคือเก่าเนาะ เฮาสิไปหย่อนซิดคือจั่งเบ็ดปลาทั่วไปก็บ่ได้ เฮาก็ต้องหาเบิ่งกลุ่มมันก่อน นั่นล่ะ แบบเดียวกัน อันนี้ก็เห็นกลุ่มเห็นฝูงมันแล้ว เฮาก็จั่งดึกใส่กลุ่มมันเนาะ ดึกลงไปมันก็อิหุ่มสาบลาบใส่เหยื่อเฮา ลักษณะนี้มันมากินหรือมันมาตอม แม่นมากินบ่ มากินบ่
แม่น ซั่นก็บ่ได้ใส่เหยื่อแล้ว ใส่ลงมา
บ่แม่น มันคล้ายๆว่ามันเข้ามาแบบว่ามันเป็นอันนั้นแหม เป็นหยังเกาะ เป็นฝุ่นละอองแล้วมันเข้านะ
มากินหำ
เออ ตีตกน้ำปั๊บนี่มันอีแตกเด้หำ หำอีแตก
มันสิฟุ้ง มันสิหอมปลาที่เขาไหม
น้ำไอ้หำอีแตกฟุ้งกระจุยกระจายเต็มเป็นฝุ่นละออง บัดนี้ปลามันก็สิหุ่มซาบลาบเข้านะ ก็เลย
มันดูดหำ
แต่ก่อนเฮาใส่อันนั้นเนาะ ของไผ่เขียวเนาะ แม่นบ่ ใส่แต่ก่อนบ่รู้เนาะครับผม มาซิดครั้งแรกก็ใส่เป็นหัวอาหารสำเร็จเนาะ บัดพวกขนมปังอะครับผม ใส่ไปแล้ว ก็สังเกตว่ามันก็บ่ได้กินเหยื่อเฮาหมดนี่ บัดนี้ถือถุงหำไปนำก็เลยปั้นแต่หำมันตกเบิ่งเนาะ เข้าดีกว่าพวกขนมปังครับผม ก็เลยสังเกตว่า มันเข้าดีย้อนว่ามันฟุ้งเนาะ มันเป็นฝุ่นเนาะ มันกระจายได้ มันแตกตัวได้ดีกว่าพวกรำเนาะ เอ้ย พวกไอ้ขนมปังเนาะ นั่นล่ะ เราก็เลยได้รู้ว่า ใส่แต่รำอย่างเดียวมันก็เข้า นี่แหละครับผม ผู้ใดอยากไปตกตามก็ลองเบิ่งครับผม ได้แน่นอนครับผม 5 เซน 7 เซน แล้วแต่โตปลา เบิ่งเอาครับผม ว่าโตใหญ่ปานใดเนาะ แต่ว่าไซส์ที่เราได้มาก็ถือว่าใหญ่อยู่เด้ 5 เซนก็ได้ ก็บ่น้อยเด้ นะครับผม 5 เซน 6 เซน ประมาณนี้เนาะ ได้โตแน่นอนครับผม เฮ็ดแบบนี้ นั่น แล่นอีกแล้วครับผม บ่โดนครับผมนี่ คันเราดึกใส่หม่องมันอยู่นั่น ไปซูมให้เบิ่งครับ ให้ซูมเบิ่งทุ่นครับผม นั่นแหละครับผม แทบอีบ่ได้รอครับผม คันแม่นเราเห็นกลุ่มมันเนาะ เห็นกลุ่มมันขึ้นแบบกินแหนอยู่จั่งซี้ เราโยนตกลงไปบ่โดน นั่น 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 ที่ติดแล้วละ แต่ทันได้ติดจักโตบุ นั่น เอ้ย ลากติดกันเด้น่ะ เด้ ทุ่นนี่ละ เอามาโลด โอ้ย สอง สาม โอ้ สามอยู่ มันคือดึงค่อยแท้ เอ้า หลุดติ เอา ติด โอ้ ติดทุ่น เอามาเถอะ เอามาเถอะ
หลุดแล้วบ่
ยังวะ เห็นมาสามเด้เมื่อกี้นี่ นี่ โอ้โห เดี๋ยว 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 เออ ป๊าด เนี่ย ตัวงาม งามอยู่เลยล่ะ 5 เซนก็ได้ นะ ช่วงที่เขาตกกันกับช่วงนี้แหละเนาะ แม่นบ่เนาะ ช่วงอากาศกำลังเย็นๆ เนาะ เข้าหน้าหนาวนี่แหละ ที่เขาชอบตกปลาสลิดกัน ช่วงที่มันจับกลุ่มกัน อยู่ประมาณช่วงนี้เนาะ เริ่มตกได้เลยครับผม ช่วงหน้าหนาวกำลังเย็นๆ เย็นๆ มาเนี่ยครับผม ลองเบิ่งครับผม ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็อยากปิ้งปลาสลิดมันๆ ก็ลองเบิ่งครับผม วิธีนี้ได้โตแน่นอนครับ EP นี้เป็น EP 2 ครับผม มาตกปลาครับอ้าย EP แรกเขาก็มาผู้เดียวเนาะ มาผู้เดียวก็พอได้แต้มอยู่ ตัวเดียว ดิ้นค่อยๆนึงนะ สองตัว ฮะ สองอยู่ โอ้ ดิ้นค่อยๆนึงเนาะ ยังลากมาสองได้เสย <coughs> ลงทุน20บาท ซื้อห้ำถุงสำเร็จ20บาท 20บาท นึงได้ปลาครับผม แต่ก็ยังอยู่ได้อีกสองปั้นอยู่นี่ คิดว่าอีกสองปั้นนี่ก็ น่าจะมานอยู่ ลงทุน20มันนั่น หีดตาออกยากเนาะ แต่เก็ดเส้นอันนั้น นี่วิธีปั่นเหยื่อ ง่ายๆ ปั่นใส่ตะกร้อซื่อนี่ครับผม เอาละ เอาแล้ว เอาแล้ว อันนั้นเอาแล้ว เอาแล้ว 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 เอา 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 เดี๋ยวขออนุญาตยกก่อนเด้อครับ อันนี้ ตุ้ม บ่หลุดดอก ติดปานนั้นเนาะ ตึงดึง ตึงดึงปานนั้นเนาะ พุ้น บ่แม่นติดห้าติดหก บ่จักพุ้น หลุด
โอ้ย มันน่ะ
เออ มัน 4 เซนเด้
ดีมันก็ 4 เซนเนี่ย
เออ
อันนั้นก็ใหญ่กว่าเดือนเดียวหนึ่ง
แม่นบ่
เอา
เอา เอา เอา <laughs> น้อยอีหลีแหละ เป็นไงครับผม ติด ผมคิดว่าถ้ามันเป็น 5 เซนคือจั่งพื้นนั่นเนาะ มันน่าจะติดสองติดสามอยู่ บัดนี้มันอันน้อยนี่ มัน 4 เซนหนึ่งนี่
ก็จะเพียงหลังมาซื้อตัวนี้
ว่าสิถืออันนั้นมาแล้ว ว่าสิไป
เขาฮอดตา
ตกอีกบ่อหนึ่ง อีกบ่อหนึ่งมันนั่นโตบ่ใหญ่เนาะ เหลียวเบิ่งโตมันโตใส่ 3-4 เซนหนึ่งไว้ ก็เลยถืออัน 4 เซนมา บ่คิดว่าอีมาบ่อนนี้แท้
เขาหัวหอดบ่โดน
ออกก็ออกยากเอาดึกไป ดึกไปเลย
ไม่ใช่เยอะเพิ่ม
บ่ สำคัญละ ดึกไปใส่หม่องมันอยู่ปังตอนน่ะ อันนี้ที่บ่เสริมเงี้ยเด้อครับผมเงี้ยส่ำนี้ล่ะเบิ่ง ให้เบิ่งเงี้ยส่ำนี้ล่ะมันสิหมานบ่เอ้า ว่าแต่ดึกถึกหม่องมันอยู่ เข้าเลยล่ะ ดึกไปหม่องเก่าหั่น คันเราตีหม่องใดเราก็พยายามตีไว้บ่รอบหม่องเก่าเนาะ เงี้ยมันอีอยู่หั่นปลามันอีตอมอยู่หั่นล่ะนะ บ่ฮอด
ดูไปเลย